เป็นงานที่ดีมาก ๆ แล้วก็ตั้งแต่ ตั้งแต่เช้าแล้วก็จะมีแบบมีแฟชั่นโชว์ใด
อืม
ๆ อะไรอย่างเงี้ย
มีพี่ๆมาแบบว่า
ใช
celebrate ด้วยกันน่ารักมาก
่
แล้วก็อยากให้ทุกคน enjoy กับกับ yourself กับตัวเอง
ใช่ค่ะ
เป็นไงเห็นวันนี้งานแบบยิ่งใหญ่ตระการตามาก แต่ละคนก็คือแบบ
ยิ่งใหญ่
อ๋อ
จัดเต็มเนาะ
ยิ่งใหญ่ คือหนูเห็นชุดพี่ๆแล้วแบบ
<laughs>
โอเคเขาไม่มองหนูแล้วแหละ แรงมากเนี่ย
ตอนแรก ตอนแรกนึกว่าชุดเราใหญ่แล้ว
เออ
จริง
แล้วเมื่อกี้เห็นปีกแล้วแบบ โอ้
โอ้
สวย
สวยค่ะ
อ๋อตอนแรกเห็นชุดตอนแรกนึกว่าของตัวเองแบบใหญ่แล้ว
ใช่เราแบบว่าของเรามัน่จะ
ใช
too much
ใช่ของเราเยอะไปหรือเปล่า
หรือเปล่า
แต่พอลงมาข้างล่าง
อ๋อ
อ๋อ
เราเบากว่าคนอื่นเลย
ใช่
เขาประมาณนี้แหละ
เออ เป็นไงแล้ววันนี้แบบแฟนๆมารอ
โอ
ต้อนรับเราเยอะมาก
้ จริง ๆ เอ็นดูมากเลยเนาะ เพราะว่ามัน
ใช
มันฝน่ตกหนัก
ฝนตกด้วยเป็นห่วง
มาก ๆเลยอะค่ะ อืม ตอน ตอนนี้ก็ยังคงฝนตกด้วย
เออ ก็ยังปล่อยๆ แต่แฟนๆก็ยังไม่ไปไหน
เออ แต่ว่า be careful yourself ด้วยนะ รักษาสุขภาพนะคะทุกคน
ใช่
เออ เป็นไงเอาพูดถึงชุดในวันนี้หน่อย น่าน่าจะไม่ไม่ค่อยได้เห็นฟรีนเบคใส่แบบอะไรแต่งเต็มอะไรขนาด
จริง
ใช่ค่ะ น่าจะเป็นแบบครั้งแรกเลยมั้งที่แบบได้แฟนตาซีได้ใส่อะไร
ใช่ <chuckles>
อุ๊ยขอโทษครับ
อ้าว <chuckles>
ได้ได้ทำอะไรแบบนี้ก็แฟนๆ น่าจะแบบ enjoy กับอะไรครั้งนี้เหมือนกันค่ะ
น่าจะว้าวไหมคะ
จริง ใช
ว้าวกับลุคใหม่ของเรา
่ คือทั้งชุด ทั้งเมกอัป ทั้งผม ทุก ๆ อย่างอะ มันแบบ เรารู้สึกว่า เออ ไม่ได้ทำแบบนี้บ่อย ๆ อะ
เออ
เออ
มันส่งส่งให้เราแบบว่า proud เลย
Proud ค่ะ Proud ใช่ค่ะ
อยู่แล้วสนุกมากค่ะวันนี้
เอออ่ะแล้วอยู่บนเวทีก็มีร้องเพลงน่ารักน่ารักเออ
อ๋อ ใช่ค่ะ
เป็นเพลงใหม่ที่ไม่เคยร้องที่ไหนเลยที่นี่ที่แรกค่ะ
จริงที่นี่ที่แรก
เออ เป็นไงบ้างความรู้สึกได้มาร้องที่นี่ที่แรกด้วยเนาะเพลงนี้
อา
สนุกด
สีนุกดีค่ะ
เออ เป็นเพลงแบบความหมายดีๆความหมายน่ารักน่ารักเนาะ
<chuckles>
ใช่ Love on Top
อืมฟังสบาย ๆค่ะ
เออฟังสบายๆเออ เป็นไงวันนี้ตื่นเต้นไหมคะ แต่ว่าแฟนๆก็ยัง support เราตลอดทุกงานเนาะไปทุก้งานจริง
โอ
น่ารักมากค่ะ
น่ารักที่สุดเลยค่ะ
ๆเออ หลังจากนี้ก็จะแบบ support กันต่อไปเรื่อย
อ๋อ
ใช่ มีอีกหลายโปรเจกต์เลย
จริง อีกหลาย ๆ อย่างที่แบบให้แฟน ๆ ติดตามได้แน่นอน
ๆเออ ช่วงนี้เห็นว่าควงคู่กันแบบว่ารับรางวัลตัวแบบ
อ๋อ
ทุกเกือบทุกเวทีเหมือนกันเนาะ
พวกเราก็ลุ้นไปกับทุกคนนะ แบบว่าเราก็ไม่รู้ว่า แบบ
ใช่ว่าจะเป็นยังไงเหมือนกัน แล้วก็ลุ้นบางทีก็ทำหน้าตกใจทำอะไรไปก็เห็นเป็นมีมใน Twitter อยู่ค่ะ
เออ ใช่มีมเยอะเหมือน
แต่
อา
กัน
มีมเยอะเหมือนกันใช่เยอะเลย
เออ
เยอะเลย
พี่
เออ
ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นมีมของใครหรือว่าทั้งคู่
ส่วนใหญ่ใช้คำว่าส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่อาจจะเป็นของน้องฟรีนเองค่ะ
เออ เออ
มันออกมาโดยไม่รู้ตัวหรือยังไง
จริงๆมันก็เป็นหนูแหละ แต่ว่าถ้าแฟนๆมีความสุขก็โอเค
<chuckles>
ค่ะ
เออ
ทำได้
ก็คือจะออกมามีมมาเรื่อย
ก็จริงๆจริงๆเวลาที่ทำอะไรไม่ค่อยไม่ค่อยรู้ตัวแบบว่าว่าตัวเองทำได้ขนาดนั้นเหมือนกัน
ๆในขนาดนั้น
ใช่
<laughs> มันเป็นตัวของตัวเอง
<laughs> ทำเป็นตัวของตัวเองใช่
เออแล้วอย่างของน้องเบกกี้มีอะไรแบบเป็นมีมเหมือนฟรีนไหมคะ
มีบ้าง แต่เราอยู่นิ่ง ๆ อยู่
เออ เรา keep
ใช่ ไหมคะ เราอยู่นิ่ง ๆ เนาะ
แสดงว่าฟรีนอยู่ไม่นิ่ง
ไม่รู้ค่ะ แล้วแต่วัน
แล้วแต่วันวันไหน
<laughs>
บางวันอาจจะนิ่ง บางวันอาจจะไม่นิ่ง ใช่
อ่าแล้ววันนี้นิ่งไหมคะวันนี้เป็นเป็น character ยังไงเป็น mood ยังไง
วันนี้เรา celebrate ค่ะ เฉลิมฉลอง เราเป็น
ใช
mood แบบว่าแสบซ่าได้เลยวันนี้
่ อืม
ใช่
We have fun today.
Have fun มาก วันนี้จอยจอย
เออ
เขา Love with Pride ไง
ใช
อ่า
่
เออต้องต้องพูดถึงเดือนนี้หน่อยมันเป็นการต้อนรับต้อนรับ
ครับ
Pride Month ด้วยเป็นยังไงบ้างแล้วเราก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในการต้อนรับ
อืม
Pride Month ในของของไทยเล้ย
โอ ดีใจอะ ดีใจมาก
อืม
ๆ เลยค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็ รู้สึกว่าแบบ โอเค we แบบ grow so much อะ หมายถึงแบบ us as like a country เลยอะ คือเติบโตมาก ๆ ในเทอมของแบบว่าการได้เป็นตัวเอง การได้แบบว่า choose who you want to love การได้แบบสิ่งที่เบคอยากให้ทุกคนเป็นคือ be yourself แล้วก็ be proud แค่นั้นเลยอะค่ะ แบบใช้ชีวิตให้มีความสุข
อืม
น้องฟรีนก็คือแบบเปิดโลกแบบว่าทุกคนสามารถเป็นตัวของตัวเองได้เลย
ของ
อืม
ใช่ ฟรีนรู้สึกว่าเวลาที่เราเป็นตัวของตัวเองแล้วมันมันสนุกอะมันมีความสุขกับการเป็นตัวของตัวเองแล้วฟรีนฟรีนเชื่อว่าตัวเราเองก็ภูมิใจในตัวเองแล้วก็ก็จะมีในหลาย ๆ คนที่จะภูมิใจในตัวเราเหมือนกันใช่เรารู้สึกว่าแค่เป็นตัวเองไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรก็ตามอย่างเงี้ยค่ะมีความสุขแล้วก็ภูมิใจในตัวทุกๆคนเหมือนกัน
ซึ่งแฟนคลับเขาก็ภูมิใจในตัวฟรีน
เออ เราก็ภูมิใจในตัวทุก
ขอบคุณค่ะใช
ๆ คนเห่มือนกัน
เราก็ภูมิใจในตัวแฟนคลับทุกคนเลยค่ะ
อา
มีอะไรอยากจะบอกอีกแฟนคลับที่เขาเนี่ยยืนถ่ายรูปรอกัน
วันนี้ขอพูดคำว่าอย่าลืมกินยาด้วย <chuckles> ใช
จริง มีสิทธิ์ป่วยสูงมากเลยค่ะ เพ่ราะฝนตก
ไม่อยากให้เจ็บให้ป่วยเนาะมันทรมาน
อืม
เออเนาะพวกเขาก็ยังคอย support เราเสมอเสมอ
จร
น่ารักครับ
ิง
เออ
น่ารักตลอดเลยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โอเค
อ่าเห็นมีไปเมืองคานมาเป็นยังไงบ้างคุณสวย
ครับ โอ้ ดี ดีมากเลยค่ะ ก็ <chuckles> ปีนี้ได้ไปกับ L'Oreal ใช่ไหมคะ ในฐานะ Brand Ambassador ก็รู้สึกว่าสนุก สนุกทุกวันเลยอะ เพราะว่ามีกิจกรรมให้ทำ every single day ก็อาจจะเห็นแบบการเปลี่ยนชุดประมาณแบบ สามถึงห้า ชุดต่อวัน ออกมาจากโรงแรมทีคือเปลี่ยนชุด แต่คือ มันเป็นตารางงานที่แน่นมาก ๆ แล้วทุกอย่างผ่านไปไวมาก แล้วแบบพยายามเปลี่ยนลุคในทุก ๆ วันน่ะ เออ ก็เลยวันสุดท้ายอะอยากได้ลุคที่แบบว่า โอเค แบบว่าดูโตขึ้นมาหน่อย mature ก็เลยดิไซน์มาเป็นแบบนั้น แต่ว่าสนุกทุกวันเลย แล้วก็แบบทีมทุกคน everyone เก่งมากเลยค่ะ
อย่างสื่อต่างประเทศก็จับเป็นแบบว่ามูลค่าสื่อแบบ
อ้อ
พวกการ
อ้อตกใจมาก <chuckles> ตกใจมาก เพราะว่าแบบว่า งาน Cannes คือมีหลาย ๆ แบบ เซเลบริตี หลาย ๆ แบบ movie star คือแบบเยอะมาก ๆ อะค่ะ แล้วก็เป็นคนที่เราปลื้มด้วยซ้ำอะ เออ เรา เราดีใจมาก ๆ ที่ได้แบบไปยืน ยืนข้าง ๆ เขาอะ เพราะว่าเรามองเขาเป็น inspiration มาตลอด แล้วเขาเก่งมาก ๆ แล้วก็ ก็เลยแบบดีใจอะ แต่ก็คนที่ต้องขอบคุณจริง ๆ อะคือแฟนคลับ เพราะว่าแฟนคลับคอยซัปพอร์ตตลอดเลย แม้ว่าจะเป็นงานไหน คือเราไม่รู้ว่าจะมีคำ คำไหนใหญ่กว่าคำว่าขอบคุณหรือเปล่า เพราะว่า โอ้หนูไม่รู้ว่าวันหนึ่งเขาทำอะไรกันบ้าง งานเป็นยังไงกันบ้าง แบบว่าชีวิตส่วนตัวเป็นยังไงกันบ้าง แต่แบบขอบคุณที่แบบให้เราเป็นแบบส่วนเล็กๆในชีวิตที่แบบว่าโอ้มารักเราแล้วก็หวังว่า อืม เรามอบความรักกลับเหมือนกัน
หลังจากนี้ถ้ามีโปรเจกต์อะไรก็บอกทั้งคู่เลยก็อยากจะให้แฟนๆช่วยแบบ
ค่ะ
support เป็นกำลังใจให้เราตลอด
ใช่ค่ะ <chuckles>